Kc Forex Trading สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนตั้งค่าระบบถล่มตลาดนะครับ ใน Time Frame M ห้า โดยใช้โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ สอนตั้งค่าไปใน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ หลาย ๆ ท่านเอาไปตั้งค่าใน เอ็ม ที โฟร์ แล้วก็ใช้การไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูวิธีการใน เอ็ม ที โฟร์ กันนะครับ ก็เข้ามาที่ Navigator นะครับ แล้วก็โหมด Oscillator นะครับ อาร์ เอส ไอ นะครับ ดึงมาวางนะครับ กดโอเคนะครับผม แล้วก็มาที่โหมด Trend นะครับ แล้วก็ดึง Moving Average มานะครับ วางนะครับ ตรงนี้ช่วงเวลา ห้า นะครับ Exponential นะครับ ตรง Method เป็น Exponential ใช้กลับก็คือต้องเปลี่ยนเป็น First Indicator Data ก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องไปที่ อี เอ็ม เอ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก First Indicator Data นะครับ เป็น Close นะครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าเราดึงเป็น Close ลงมาเลยเนี่ย ตัว อี เอ็ม เอ เนี่ย เขาจะมาขึ้นอยู่ที่หน้ากราฟนะครับ จะไม่เหมือน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ จะเป็นเหตุผลที่หลายๆหลาย ๆ ท่านทำไม่ได้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ลบ อาร์ เอส ไอ ออกไปนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็ดึง envelope เข้ามานะครับ วางนะครับ ตรงนี้ก็ level ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ สีตามปกติตามชอบนะครับ ช่วงเวลา ห้าสิบ นะครับ เอ็ม เอ Method Simple นะครับ ใช้กลับ ใช้กลับนะครับ ตั้งเป็น First Indicator Data นะครับ Deviation ศูนย์จุดหนึ่ง กดโอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบหน้าตากันนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ อันนี้ของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ อันนี้ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้อัดบ่อยมากครับ ทะเลาะกับโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับ ตอนนี้ลบทิ้งแล้วเปลี่ยนอันใหม่แล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะอัดได้คุณภาพเท่าไหร่นะครับ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ต้องปรับแก้อะไรตรงไหนก็สามารถบอกกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ